ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งคลิปวิดีโอที่ละมุนไม่น้อยเลยครับสำหรับก้อยอรัชพรและก็ไมค์พิรัชต์นั่นเองครับคุณผู้ชมล่าสุดเนี่ยนะฮะโอ้โหบอกเลยว่ารายการใหม่เปิดตัวใหม่เนี่ยกระแสตอบรับดีมากๆสำหรับ My and Blue Love นั่นเองครับที่มีก้อยนัตตี้ดรีมเหมือนเดิมดำเนินรายการนะครับแล้วก็จะหาคนเนี่ยมาจีบกันนะฮะคุณผู้ชมมาเป็นคิวปิดให้กันและกันนะครับเทปแรกเนี่ยนะฮะก็เป็นโยชินั่นเองโอ้เรียกได้ว่าการตอบรับดีมากๆเทปต่อมาเนี่ยก็เป็นก้อยอรัชพรกับไมค์พิรัชต์นั่นเองครับคุณผู้ชมซึ่งนอกจากรายการที่หลายคนดูแล้วก็ฟินกันไปแล้วเนี่ยนะฮะล่าสุดก้อยเองก็ได้มีการลงคลิปวิดีโอใน TikTok ที่เป็นการเต้นคู่กับไมค์พิรัชต์นั่นเองครับคุณผู้ชมบอกได้เลยว่างานนี้เนี่ยแฟนคลับจับจิ้นไม่น้อยนะฮะคุณผู้ชมบางคนเนี่ยก็เข้ามาคอมเมนต์บอกว่าดูเกรงๆนะคะบางคนก็บอกว่าลงเรือไมค์ก้อยรอแจวนานมากแต่พอโมเมนต์มาคือเขินมากนะครับคุณผู้ชมขอแบบนี้อีกหลายๆ อี พี นะคะส่วนสูงเข้ากันมากโอ้ยละมุนถ้าพี่ไม้ไม่จีบเนี่ยก้อยบุกเหอะฉันลงเรือแล้วนะครับแล้วก็มีบางคนบอกว่าเชียร์เชียร์ไม้ก้อยคู่น่ารักนะรอคู่นี้มานานมากน่ารักแค่นี้ก็จิกหมอนฟินแล้วเรานะครับคุณผู้ชมบางคนก็บอกว่าเหมือนก้อยจะลบคลิปนี้ออกจาก ไอ จี นะจากที่ลงตอนนี้เห็นแค่สตอรี่อ่ะก็ลองไปดูกันนะครับคุณผู้ชมก็อยู่ไหนคะอยู่นี่แล้วค่ะพี่ไม้นะครับบางคนก็บอกว่าเชียร์ได้ไหมอ่ะน่ารักบางคนก็บอกว่าคู่นี้จริงเถอะนะจิกหมอนขนาดนี้แล้วเหมาะสมกันมากเชียร์ค่ะแล้วก็อีกมากมายหลายคอมเมนต์เลยครับคุณผู้ชมที่เข้ามาคอมเมนต์ใน TikTok ของก้อยที่มีการลงคลิปคู่กับไมค์พิรัชต์นั่นเองฮะแต่ก่อนหน้านี้เนี่ยไมค์เองก็มีข่าวหลุดออกมานะครับคุณผู้ชมว่ากำลังตามจีบน้องคนหนึ่งอยู่นะครับที่มีตัวย่อว่าบกเนี่ยครับคุณผู้ชมหลายคนก็ยังไปตามหาคำตอบกันอยู่ว่าบกเนี่ยคือใครแล้วจีบจริงไหมเพราะว่าหลายคนเนี่ยก็ไปสังเกตเห็นนะครับว่าไมค์พิรัชต์เองเนี่ยได้มีการเข้าไปกดไลค์น้องบกเนี่ยแทบทุกโพสต์เลยครับคุณผู้ชมส่วนคลิปล่าสุดที่จิ้นกับก้อยอรัชพรเนี่ยอ่ะก็รอดูกันต่อไปว่าสถานการณ์จะเป็นไปแบบไหนเนี่ยจะจิ้นต่อจะมี อี พี ต่อไปไหมหรือว่าอะไรยังไงนะฮะหรือว่าจบกันแค่นี้ก็ต้องติดตามกันต่อไปครับคุณผู้ชม